สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงรองลุยสวนกับผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรของบริษัท World Class Innovation ค่ะ วันนี้ดิฉันมากับอาจารย์สหภาพกาญจนหิรัญพล
สวัสดีครับ
แล้วก็ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ค่ะ
สวัสดีค่ะกาหลงอนุพันธ์ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีอำเภอมะขามนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวชมค่ะ มาเยี่ยมชมสวนทุเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของสวนตัวจริงเสียงจริงกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมวิรชาติครับผลครับเจ้าของสวน ที่แห่งนี้เรียกทุ่งพญานาป่าครับ
ทุ่งพญานาป่า
ครับผม
อันนี้บ้านเขาเรียกบ้านอะไรคะ
บ้านเนินตะกี้ครับ
เนินตะกิดอำเภอมะขามเนาะ
อำเภอมะขามครับ
ค่ะ จังหวัดจันทบุรี ที่นี่เป็นสวนทุเรียนกี่ไร่คะเนี่ยที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ค่ะ
16 ไร่ครับ
เอาต้นจำนวนต้นดีกว่าค่ะ
400 ต้นครับ
400 ต้นนะคะ แล้วก็กี่ปีคะอายุ
7 ปีปีนี้ครับ
7 ปีปีนี้นะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามานานแค่ไหนแล้วคะ
2 ปีเนาะปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้แหละครับ
ปีแรก
อ๋อหมายถึงว่าปี
ชนเลย
พุทธใบหนึ่งครับ
อ๋อช่วงทำใบหนึ่งก็คือประมาณเดือนไหนคะ
พฤศจิกาธันวา
พฤศจิกา
ก็คือใช้ตั้งแต่ทำ
ประมาณ 6-7 เดือน
ใช่ใช่ท่าน
ใบมาเลย
ตั้งแต่ทำใบ
อ๋อหมายถึงว่าแสดงว่าเก็บผลมาปีที่แล้ว
ใบมาเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็เลยใช้
ตัวนี้มาตลอด
ทำใบมาตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อจนกระทั่งออกดอกอะไรเลย
ใช่ครับ
ตอนนี้สวนทุเรียนเนี่ยพบปัญหาอะไรหรือไม่คะพี่ถึงได้มาแนะนำพี่กระลงถึงมาแนะนำ
เขาบอกว่าสวนทุเรียนเริ่มมีปัญหาแบบ กิ่งอะทิ้งกิ่งอะค่ะเริ่มทิ้งกิ่งแล้วก็เลยชวนอาจารย์ไปแนะนำเขาแต่ยังตอนนั้นยังไม่ได้เข้ามาสวนนะแค่ไปแนะนำที่แผงทุเรียนเนาะพี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วเลยเมื่อวานมาเยี่ยมเขาก็เลยชวนมาทำ
ทิ้งกิ่งคือเก็บเกี่ยวแล้วใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ
เก็บแล้วครับเก็บ
เก็บเกี่ยวแล้วค่ะ
อ๋อเก็บเกี่ยว
แล้วครับ
เหมือนกับใบเป็นไม้กวาดนะคะท่านรอง
แล้วแล้วมัน เป็นคือทิ้งเลยที่เขาบอ
ครับผม
ค่ะค่ะ
กว่าทิ้ง
ใช่ฮะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมคะอ๋อแล้วก็เอาเลยเอามาทดลองใช้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเห็นผลยังไงคะหมายถึงว่าใช้ขนาดไหนแล้วก็หมายถึงปริมาณนะคะแล้วก็
อ๋อ ครับ
กี่วันถึงได้เห็นผลคะ
ใช้1,000 ลิตรน้ำ1,000
ค่ะ
ลิตรก็ผสมขวดหนึ่งแล้วก็ซองหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมพ่น7 วันเนาะ7 วันพ่นครั้งหนึ่งครับครับผม
แล้วเห็นผลยังไงคะตอนหมายถึงว่าฉีดกี่ครั้งถึงได้เห็นผลการเปลี่ยนแปลง
ครึ่งเดือนครับประมาณครึ่งเดือน
ก็คือประมาณ2 ครั้ง
สองค่ะ
จนใบใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อโอเค แล้วก็เห็นผลเลย
ครับผม
อ๋อใบมันแก่เร็วขึ้นหรือมันยังไงคะที่เราเห็นผลหรือใบมันเป็นยังไงบ้างลักษณะของมันนะคะ
ใบมันรัดเร็วขึ้นแล้วก็ใบมันหนากว่าเดิมครับผม
มันหนา
อีตอนที่ก่อนใช้อ่ะใบมันเป็นยังไงคะ
ใบมันบางฝ่าครับต้นมันใบมันบางฝ่า
ใบมันบางและขนาดของใบเป็นไงคะใบบาง
ครับผม เล็กกว่าครับ
ก็คือใบบางใบเล็กแล้วก็พอมาใช้ของเราปั๊บใบเกิดเป็นยังไงบ้าง
ครับครับผม ใบหนาใบใหญ่ขึ้นครับ
ใบหนาใบใหญ่ขึ้น
ครับผม
ก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันหมายถึงมันตอบโจทย์
ครับผม ครับผม
เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ใช้จากนั้นเลย
ครับผม
มาเรื่อยๆเลย
ครับผม
แต่นี้ที่นี่ใช้สารไหมคะ
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ครับ
อ๋อไม่ได้ใช้ตอนนี้ไม่ได้ใช้สารเนี่ยเราตอนนี้เราใช้การเปิดตาดอกค่ะเรามีตัวนี้เอามีส่วนช่วยในการเปิดตาดอกยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
คือใช้ตัวนี้พ่นใต้ท้องกิ่งครับ
อ๋อ
ผสมพ่นใต้ท้องกิ่งเลย
ใช้สองเท่า
ความเข้มข้นล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
สองเท่าใช่ไหมพี่
2 เท่า
ค่ะสองชุดค่ะ
สองเท่าครับ
อ๋อ 2 ชุด
สองชุดครับครับผม
แล้วก็ใช้พ่น
ใต้ท้องกิ่งครับ
ใต้ท้องกิ่ง
ใต้ท้องกิ่งเปิดตาดอก
ครับ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็คือตัวช่วย
ครับ
ค่ะแล้วการเปิดตาดอกก็คือก็เป็นไปตามปกติไหมคะ
ปกติครับ
ปกติพอเปิดตาดอกเสร็จแล้วตอนนี้ละมันก็จะเป็นช่วงๆแล้วค่ะมันก็จะมีการออกดอกเนาะแล้วก็มีการติดลูกทุกช่วงระยะเวลาเลย
ครับ ใช่ครับ
ก็ยังใช้คู่นี้ต่อมา
ใช้ตัวนี้อยู่ใช้ตลอดครับ
แต่นี้ก็คือใช้ก็คือ1ชุด
ใช่ครับ
ต่อ
ต่อน้ำ
ต่อน้ำ
น้ำ 1,000 ลิตร
1,000 ลิตรค่ะ
1,000 ลิตร
เหมือนกัน
น้ำ 1,000
กันครับ
ค่ะ
ลิตร
แล้วเรื่องของแตกรัดอ่อนเนี่ยเป็นไงบ้างเรื่องของการรัดอ่อนเป็นไงบ้างคะเพราะว่ามันจะมีช่วงเวลานี้เนาะที่เกษตรกรเขาจะเป็นห่วงกันมากเลย
มีครับปีนี้ใช้ของโกแพนก็ รัดอ่อนแล้วแต่มันลูกไม่ร่วงครับ ลูกไม่ร่วงหมายความว่ามันพ่นไปแล้ว
ช่วงมันแตกใบ
ช่วงแตกใบมันปกติใบทุเรียนนะถ้ามันรัดอ่อนทั้งต้นเนี่ยรัดอ่อนเต็มร้อยเนี่ยยังไงลูกก็ร่วง
ช่วงแตกใบ
มันจะทิ้งลูกทั้งต้นเลยมันจะทิ้งลูกคือมันรัด
อ๋อ
อาหารส่งใบ
อาหารมันส่งใบอะครับ
อาหารเขาจะส่งไปที่ใบค่ะ
อ๋ออาหารไปเลี้ยงใบแทน
ใช่ครับ
แล้วลูกเขาจะสลัด
มันก็เลยทำให้ลูกชะงักด้วยหรือ
ใช่
ใช่ครับ
ไม่ก็ถ้าไม่พออาหารไม่พอจริงก็คือร่วงไปเลย
ค่ะ ไม่ ค่ะ
ใช่
อ๋อ
แต่ปีนี้ไม่ร่วงครับผมทุเรียนผมทำต้นหนึ่งทำ2
ทีนี้ไม่หรอก
ชุด
ต้นหนึ่งทำ2 ชุด
ใช่ครับอาจจะมี2 รุ่นมี2รุ่นนะครับ
มีสองรุ่น มีสองรุ่นค่ะ
ทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กครับผม
อ๋อ
มีรุ่นพี่กับรุ่นน้องค่ะ
ใช่ฮะ
อ๋ออ๋อ
พี่ไม่ถีบน้องอย่างเงี้ย
พี่มีถีบน้อง
เหมือนมีรุ่นพี่ประมาณแค่นี้ท่านรองแล้วก็จะมีรุ่นรองลงมา
อ่าค่ะ ก็คือบางคนเขาก็สมัยก่อนเขาจะไม่เก็บไว้เนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็คือถ้ามีทุเรียนรุ่นไหนสักรุ่นเขาจะเลือกแค่รุ่นเดียว
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
อีกรุ่นหนึ่งเขาจะเอาทิ้งหมด
เขา
ทิ้งเลย
เลยเ
ทิ้งหมด
ครับผม
พราะสมัยก่อนเขาบอกการดูแลมันยาก
ยากครับผม
มันยาก
เขาก็เลยแบบเอารุ่นเดียวไปเลย
ค่ะ
ใช่
ก็แต่ที่นี่ก็คือเก็บไว้ทุกรุ่นว่างั้นอ่ะเดี๋ยวถ้ามันมีกี่รุ่น
ใช่ครับ เก็บไปหมดครับ
ก็เก็บไว้หมดนะคะเพราะว่าเขา
เก็บไว้หมดทุกรุ่น
ครับผม
ไม่ร่วง
ครับไม่ร่วงครับ
อ๋อ ค่ะแล้วตอนนี้ความแตกต่างในเรื่องของต้นทุนดีกว่าค่ะว่าเมื่อก่อนกับตอนนี้การใช้ของเราเนี่ยมันช่วยลดต้นทุนได้จริงๆไหมคะตามสโลแกนของบริษัทเลยนะคะว่าใช้ได้ไหม
อ๋อ ใช้ลดต้นทุนได้จริงๆครับเมื่อก่อนนี้จะใช้หลายตัว
อืม
ในการพ่น
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยครับ
คู่เดียว คือเวลาเราจะใช้พ่นทุเรียนเนี่ยเราจะต้องใส่สารอาหาร
ใช่ครับ
เพิ่มเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอคะหรือแม้กระทั่งเป็นพวกอะไรพวกจุลธาตุ
ใช่ครับ จุลธาตุครับ
ธาตุรองธาตุเสริมอะไรพวกนี้เราก็ต้องใส่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
รวมทั้งยาฆ่าแมลงด้วยอะไรด้วยค่ะแต่นี้พอมาใช้คู่หูปั๊บก็คือว่า
ใช่ฮะ ลดต้นทุนไปเยอะไม่ต้องซื้อพวกนั้น
ค่ะลดต้นทุน
ลดตัวอื่นลงแล้วส่วนปุ๋ยทางดินก็ใช้ตามปกติหรือว่าลดปริมาณลงด้วยคะ
ครับ ก็ใช้ตามปกติครับ
ใช้ตามปกติก็คงยังใช้อยู่แต่ยังไม่ได้ใช้หญิงเกษตรนะคะแปลงนี้ <laughs> เดี๋ยวจะลองใช้เนาะค่ะ
<laughs> ยังครับ ครับ
เห็นผลความแตกต่างละอันนี้ผมก็เลยอยากให้แบบบอกความแตกต่างนิดนึงว่าทั้งต้นทั้ง ใบเนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงบ้าง
ต้นจะไม่ป่วยนะครับแล้วก็ใบจะ ดำแล้วก็หนาขึ้นทุเรียนใบหนายังไงก็ได้เปรียบอยู่แล้วครับ
นั่นหมายถึงการที่เขาจะเก็บลูกไว้ได้หรือการเลี้ยงลูกได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม การเลี้ยงลูกได้ดีฝ่าครับ
อ๋อก็คือต้องใบหนาใบใหญ่
ครับผม ใช่ฮะ
ว่างั้นแล้วก็สี
สีใบก็เขียวเขียว
เขียวเลยเ
เขียวค่ะเขียว
เข้มครับผม
ขียวเข้ม
เข้ม
เมื่อกี้เราคุยกันเราเห็นการแตกยอดอ่อนของเขาอะยาวๆมากเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ฮะ
ค่ะใช่
อันนี้มันแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดไปยังไงบ้างคะกับเมื่อก่อนนี้ก่อนที่จะใช้การแตกยอดของเขา
เต็มร้อยเลย โอ้ อย่างพี่เห็นในรัดอ่อนอย่างเงี้ยเราใช้ของพี่เนี่ยของพ่นไป
ค่ะ
ขู่ค่ะ
เนี่ยคู่หูพ่นไปเนี่ยมันก็เรียกอะไรอะลูกอะมันจะไม่มีการหลุดร่วงอะครับมันก็จะเหมือนกับ
แต่มันแตกอ่อนตลอดเลยเนาะ
ใช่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 
ค่ะมันแตกอ่อน
อ๋อ
มัน ฝนมันชุกอย่างหนึ่งคือฝนมันชุกแล้วรัดอ่อนเต็มร้อยเลยหมายความว่ามันรัดทุกช่อเลยพี่ดูรัดทุกช่อจริงๆใช่ฮะก็
อ๋อ อ๋อแต่ที่นี่ก็ไม่ได้ใช้ปริมาณเข้มข้น
ค่ะ
ใช้ปกติ
แต่เท่าที่ได้คุยกันก็คือใช้7 วันอยู่แล้ว
ใช้ต่อเนื่องค่ะใช้ต่อเนื่อง
ใช้ต่อเนื่องครับใช้ต่อเนื่อง
อ๋อก็คือไม่ได้ใช้เกิน7 เลย
ใช้ต่อเนื่องค่ะ
ใช่ครับ
ก็คือ5 ถึง 7
ใช่ครับแค่นั้นครับ
ค่ะไม่เกิน 7 วัน
อ๋อก็เลยไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วก็คือใช้
ค่ะ
ใช่
ใช้อยู่เรื่อยๆค่ะ
ระยะ
ครับผม
ก็คือต้องบอกว่ามีวินัยในการใช้มากเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะแล้วเมื่อกี้ เห็นบอกไปเห็นต้นที่มันมีร่องรอยแผลอยู่มันเป็นอะไรคะตรงนั้น
เป็นแผล
อ๋อตอนนั้นป่วยรู้สึกจะเป็นเน่าคอดินหรือเปล่าไม่ทราบหรือว่าฮะ
อ๋อที่ไปเห็นที่
ต้นที่เป็นแผล
ใช่
แห้งๆที่
ใช่
ค่ะ
มันแห้งไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
ก็คือใช้ตัวนี้พ่นเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ตัดยอดก่อนตัดยอดเมื่อก่อนโค่นไปต้นหนึ่ง
อ๋อ
อ่า
ยังไม่ได้ใช้ตัวนี้
อ่า ค่ะ
แต่มาใช้ตัวนี้มาเมื่อตอนปลายปีก็
อ่า
เริ่มดีขึ้นครับ
ไม่โค่นแล้ว
ไม่โค่นแล้วครับ
<laughs> ก็คือยังเก็บไม่ได้แต่เมื่อกี้ที่คุยกันนะก่อนเนาะที่
ยังเก็บไม่ได้ครับ
ค่ะ
บอกว่าอีกสวนนึงอีกแปลงนึงยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะ
ยังค่ะ
ช่างครับ
อ๋อแล้วเป็นไงคะความแตกต่างระหว่างสองแปลงเนี่ยเห็นชัดเลยไหมคะ
แปลงเล็ก
ก็ชัดเจนครับ
ชัดเจน
ชัดเจนเลยครับ
เมื่อกี้ที่เราแอบมองนิดนึงเนาะ
ครับ
ค่ะ
ที่นั่นก็จะเป็นใบยังเล็กอยู่ใช่ไหมคะ
ยังเล็ก
ใช่ฮะ
ก็คืออันนี้แปลงนี้เท่ากับว่าเป็นแปลงทดลอง
ค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าดีเดี๋ยวจะย้ายไปแปลงโน้นละจะใช้ด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ตอนแรกผมก็กล้ากลัวๆครับว่าราคาก็ ก็ตึงอยู่นิดนึง แต่ก็ลองใช้ดูครับเพราะว่าเราก็ต้องเปิดเขาเรียกอะไรเปิด
เปิด
รับ
เปิดใจ
ใจเปิดใจ
เหลือใจรับสิ่งใหม่ๆเข้า
อ่า
ค่ะ
มาบ้างครับผมก็เลยลองใช้ดูก็เห็นผลครับเห็นผลที่ผลผลิตดีขึ้นแล้วก็
อ่า
ต้นทุเรียนไม่ป่วยไม่โทรมครับ
ค่ะ
ใบก็เขียว
ค่ะ
เข้ม นะฮะหนา
ตอนแรกบอกว่าราคามันตึงตอนนี้พอเห็น <laughs> ผลลัพธ์แล้วเนี่ย
ไม่ตึงแล้วครับ
แล้ว
ไม่ตึงแล้ว
<laughs> ก็ คือลูกของเขาเนี่ยก็คือเยอะมากอันนี้ก็คือตอนนี้มีลูกแค่ประมาณสักเท่าไหร่คะปีนี้
ครับ 200 กว่าต้นครับ
แต่ปีที่แล้วมี100เนาะที่ให้ผลผลิตปีนี้ก็ 200กว่าต้นเกือบ300ละ
ร้อยเดียวครับ ครับผม ใช่ครับ
แต่ว่าลูกเขาเนี่ยก็ไว้เยอะนะคะเนี่ยไม่ใช่น้อยนะเนี่ยก็ 60-70 ลูกเนาะ
60-70ต้นฮะครับครับ
20-70 ลูก
ก็เยอะอยู่ค่ะ
ต่อต้น ครับ
ก็ปีที่แล้วบอกว่าผลผลิตประมาณเท่าไหร่นะ 20 ปีนี้กะว่าจะ 40ปีนี้กะว่าจะ40ดูแล้วก็ไม่น่าจะพลาดใช่ไหมคะเพราะว่า
20 ตันครับ 40ครับ
ค่ะ
นับกิโลเรียบร้อยแล้วนับเรียบร้อยแล้ว
คำนวณแล้ว
แล้วก็คำนวณราคาเรียบร้อยแล้วด้วยอันนี้คือเกษตรกรจะเป็นแบบนี้ทุกสวนค่ะก็
ค่ะ
ครับ
จะเดินนับลูกกันอะไรกันเนาะค่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของความประทับใจนะคะแล้วที่ใช้คู่หูผลิตภัณฑ์พี่กาหลงฝากนิดด้วยค่ะว่าพี่กาหลงเองก็จะเป็นผู้ที่คอย
ครับ
ดูแลเนาะจะเป็นที่ปรึกษาให้กับเกษตรกรในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์เนาะ
ค่ะ เป็น ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะคอยมาดูแลเขาแล้วก็แนะนำสิ่งดีๆสิ่งดีๆให้พี่เนาะ
ครับ
และตอนนี้พี่ยังไม่เปิดใจใช้ปุ๋ยหญิงเกษตรก็เดี๋ยว
เอามาให้ลองก่อนก็ได้ค่ะ
<laughs> จะแนะนำให้พี่ใช้จะได้
เวลาจะลองก็
ได้ครับ
ใช้ควบคู่กันไปเลยค่ะ
ใช่ลองเป็นแปลงเพราะว่า
ครับ
ค่ะลองเป็นแปลง
อ่า
ถ้าวันนี้เราใช้ทางใบด้วยแล้วก็ใช้ทางดินด้วยที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มันเข้ากันได้นะคะจะเห็นผลชัดเจนขึ้น
ดู มันจะได้ครบ ค่ะ ใช่
เขาสามารถขยายลูกได้เพราะว่าในนั้นก็จะมีตัวนี้อยู่ด้วยเหมือนกันค่ะนะคะอันนี้ก็คือตัวจริงเสียงจริงนะคะของเกษตรกรที่ใช้และเห็นผลจริงนะคะ
ตัวนี้อยู่ด้วยตัวผง
ครับอันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรนะครับ ดูอยู่ทั่วประเทศเลยพี่ฝากชื่อนิดนึงอีกครั้งหนึ่งครับชื่อ
อ๋อ
ชัดๆเลย
อ๋อชื่อวีรชาติครับผลครับ
ชื่อพี่วีรชาตินะครับเพราะฉะนั้นเราก็ขอขอบคุณพี่วีรชาตินะครับที่
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณมาก
อนุญาตให้
ะ
ครับครับ
พวกเรามาถ่ายทำณสถานที่แห่งนี้ซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรทั่วประเทศโดยเฉพาะชาวสวนทุเรียนที่ดูอยู่ นะครับ และที่สำคัญเคล็ดลับนะครับ ที่จะได้ผลดีอย่างพี่วิรชาติก็คือ อย่าลืมใช้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ จะเห็นผลชัดเจนและแตกต่างนะครับ ฝากไว้อีกครั้งหนึ่งคู่หูมหัศจรรย์และก็เวอร์แพนกรดอะมิโนเนี่ยนะครับแล้วก็เวอร์แพนไคโตซานเนี่ยถ้าจะได้ผลดีเพิ่มมากขึ้นต้องมีหญิงเกษตรด้วย
เกษตรใช่
นะครับถ้ามีหญิงเกษตรพื้นที่ปรับสภาพดินดินจะดี
ค่ะ
จุลินทรีย์ที่ไม่มีประโยชน์จะลดลง จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์จะเพิ่มขึ้น รากต้นไม้จะเดินดี
ค่ะ
ยิ่งใช้นานดินยิ่งดี
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือปุ๋ยหญิงเกษตรใช้คู่กับคู่หูมหัศจรรย์นะครับ ช่วงนี้ผมก็ถือโอกาสชวนเชิญเกษตรกรทั่วประเทศนะครับ มาช่วยกันลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปน เพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนกับคู่หูมหัศจรรย์กับหญิงเกษตร คอยติดตามผลงานของคู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรทั่วประเทศนะครับ เราจะนำเสนอเป็นระยะระยะไป ช่วงนี้เราทั้ง 4 คนขอลาทุกท่านไปก่อนครับ ลาไปแล้วครับทุกท่านครับ สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
ับ
ค่ะเวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดี ช่วยปลดหนี้
เย้